เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นความก้าวหน้า ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในด้านนวัตกรรมที่นำเอาเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้อย่างเต็มเปี่ยม iPad เนี่ยเป็น เป็น เราเรียกว่าแท็บเล็ตที่ออกมารุ่นใหม่ แล้วไม่ใช่เฉพาะใช้ ในเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนเท่านั้นเราอยากให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มี ไลฟ์สไตล์ นะครับวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งจะต้องพกพาเพราะว่า iPad เนี่ยนอกจากใช้ในการเรียนการสอนแล้วยังสามารถใช้ในเรื่องของ การ entertainment ในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องอื่นๆแล้วก็พกพาที่จะช่วยเป็นเรื่องส่วนตัวเช่นในเรื่องของไดอารี่ในเรื่องของ Twitter ในเรื่องของอะไรซึ่งซึ่งเป็นชีวิตใหม่สมัยใหม่ของของ ต้องบอกว่าวัยรุ่นและนักธุรกิจสมัยใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการที่จะแจก iPad เนี่ยจะทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้หลายๆอย่างในขณะเดียวกันในสี่ปีที่ที่อยู่กับเรา นอกจากนั้น เรายังทราบว่า iPad เนี่ย ถ้านักศึกษาสามารถเขียนโปรแกรม นะครับเขียนโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยแล้วสามารถที่จะ ไป ขายคือขึ้นที่ U-Store นะครับ อัปโหลดขึ้นไป ใครที่ไปดาวน์โหลดก็จะจะได้ค่าตอบแทนได้อะไรต่างๆเพื่อที่จะส่งเสริมให้ นักศึกษาของเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการไปในตัวระหว่างเรียนได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ในการที่ปีนี้เราเลือกที่จะแจก iPad เนี่ยก็เป็นเป็นอันที่ จะส่งเสริมให้ มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ได้ส่งเสริมนักศึกษาเป็นผู้ประกอบการไปในตัวด้วยแล้วก็การใช้ iPad ที่นี่สี่ปีเนี่ยก็จะเป็นอันที่ ส่งเสริมให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ
เราเป็น dealer ของ Apple Computer ครับ เรามา มีร้าน U-Store นะครับที่ที่หอการค้านะครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยเหตุผลก็คือว่า เออจะให้นักศึกษานั้นได้มีประสบการณ์ใหม่เป็น experience นะฮะเกี่ยวกับตัวคอมพิวเตอร์ Apple นะครับอันนี้เมื่อ iPad เข้ามานะครับ ตรงนี้ เอ่ออย่างท่านที่ท่านอธิการบดีได้กล่าวไปแล้วนะครับทางบริษัทเราเนี่ย ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนนะครับในเรื่องของเอ่อ New Experience นะฮะกับตัว iPad ซึ่งเข้าใจว่าตอนแรกๆเนี่ย อาจจะ รู้สึกว่าเป็นของใหม่นะครับ แต่ผมว่าถ้าใช้ไปสัก ไม่กี่นาทีก็อาจจะเริ่มว่ารู้สึกว่า นะมี สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับใน ฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของทาง U-Store นะครับ และเป็น dealer ของทาง Apple Computer นะครับ ที่ทางมหาลัยนะครับ อนุญาตนะครับ ให้เรามีร้าน U-Store นะอยู่ในมหาลัย แล้วก็ ในส่วนของ iPad นะครับ ที่จะมาใช้งานไงผมขอขอบคุณมากครับ